ตำบลคึกคัก เป็นตำบลหนึ่งในอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตก ติดกับทะเลอันดามัน ซึ่งมีระยะทางห่างจากจังหวัดพังงาประมาณ 84 กิโลเมตร เป็นตำบลที่มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 99,000 ไร่ โดยแบ่งเขตการปกครองเป็น 7 หมู่บ้าน ประกอบด้วย หมู่ที่ 1 บ้านปากวีบ หมู่ที่ 2 บ้านบางขยะ หมู่ที่ 3 บ้านคึกคัก หมู่ที่ 4 บ้านคึกคัก หมู่ที่ 5 บ้านบางเนียง หมู่ที่ 6 บ้านบางเนียง และหมู่ที่ 7 บ้านบางหลาโอน ตามข้อมูลจปฐปี 2566 ตำบลคึกคักมีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด 1,845 ครัวเรือน มีประชากรทั้งหมด 3,423 คน แบ่งเป็นชาย 1,712 คน และหญิง 1,711 คน ลักษณะภูมิประเทศของตำบลคึกคัก เป็นภูเขาสลับซับซ้อนทอดเป็นแนวยาวจากทิศเหนือไปยังทิศใต้ บริเวณที่ราบจะลาดลงจากทิศตะวันออกไปยังทิศตะวันตก สู่ทะเลอันดามัน ซึ่งที่นี่จะมี 2 ฤดู คือฤดูร้อนเริ่มตั้งแต่เดือนธันวาคมถึงเดือนเมษายน และฤดูฝนเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนพฤศจิกายน ในปี พ.ศ. 2565 ตำบลคึกคักได้รับคัดเลือกเป็นตำบลสารสนเทศต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับเขตตรวจราชการ และเข้ารับรางวัลเมื่อเดือนกันยายน พ.ศ. 2565 เนื่องจากตำบลคึกคัก มีผู้นำชุมชนที่เข้มแข็ง มีอาคารสถานที่สำหรับการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพ มีเครือข่ายสัญญาณอินเทอร์เน็ต พร้อมให้บริการสื่อค้นข้อมูล โดยศูนย์สารสนเทศตำบลต้นแบบ เปิดให้บริการทุกวันศุกร์และวันเสาร์ เวลา 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม คณะทำงานขับเคลื่อนได้มีการใช้ประโยชน์จากข้อมูลสารสนเทศ เพื่อการพัฒนาชุมชนโดยนำข้อมูลจปฐ กชช สค และข้อมูลอื่น ๆ มาวิเคราะห์ข้อมูลผลด้วยโปรแกรม CIA เพื่อบ่งชี้ปัญหาของชุมชน และเรียงลำดับความเร่งด่วนของปัญหา และประชุมวิเคราะห์หากิจกรรมและโครงการสำหรับการแก้ไขปัญหา ทั้งในด้านการจัดการความยากจน การบริหารจัดการชุมชน การบริหารจัดการทุนชุมชน การจัดการความเสี่ยงชุมชน และการพัฒนาอาชีพ จากการจัดทำแผนงานบูรณาการ เพื่อให้เกิดการดำเนินการขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรม คณะทำงานขับเคลื่อนสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลคึกคัก สามารถดำเนินโครงการกิจกรรมตามที่ได้กำหนดไว้ โดยมีภาคีเครือข่ายให้การส่งเสริมสนับสนุน เช่น ด้านการจัดการความยากจน ส่งเสริมให้ครัวเรือนปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร เน้นการพึ่งตนเองตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต สร้างชุมชนสีเขียวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โครงการสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต กิจกรรมมอบวัสดุสนับสนุนต้นกล้า และเมล็ดพันธุ์ให้กับครัวเรือนเป้าหมาย TPMAP ซึ่งปัจจุบันครัวเรือนได้นำพันธุ์ไม้ที่ได้รับการสนับสนุนนำไปต่อยอดด้วยการนำผลผลิตที่ได้ไปจำหน่ายแปรรูป ณ ตลาดร่วมใจ ซึ่งตลาดร่วมใจเป็นตลาดที่จัดตั้งขึ้นเพื่อต้องการให้มีพื้นที่จัดจำหน่ายสินค้าเกษตร ให้คนในชุมชนได้มีพื้นที่ทำมาหากิน และสร้างรายได้ให้หมุนเวียนในชุมชน โดยเป็นการทำงานร่วมกันของคณะทำงานขับเคลื่อน และภาคีเครือข่ายเอกชนในชุมชน ซึ่งผลการขับเคลื่อนโครงการไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมการปลูกพืชผักสวนครัวรับประทานภายในครัวเรือน และต่อยอดนำไปสู่การส่งเสริมตลาดชุมชน ทำให้ครัวเรือนเกิดความมั่นคงทางอาหาร ลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ให้แก่ครัวเรือน ด้านการบริหารจัดการชุมชน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมจิตอาสา ปรับภูมิทัศน์กระตุ้นการท่องเที่ยว การจัดการขยะ เพื่อลดขยะตั้งแต่ต้นทาง หรือนำขยะมาต่อยอด ซึ่งผลการขับเคลื่อนที่ผ่านมาทำให้ตำบลมีปริมาณขยะลดลง มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น ด้านการบริหารจัดการทุนชุมชน โครงการจัดซื้อรถจักรยานยนต์ เพื่อให้บริการเช่าแก่นักท่องเที่ยว ได้ไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ในอัตราค่าบริการเช่ารถจักรยานยนต์คันละ 300 บาทต่อวัน ซึ่งเป็นโครงการที่สามารถสร้างรายได้ให้กับสมาชิกกองทุนหมู่บ้าน กิจกรรมอบรมการจัดทำบัญชีครัวเรือน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อบริหารการเงินในครัวเรือนให้มีสภาพคล่อง และสามารถวางแผนบริหารการเงินในอนาคตได้ ด้านการจัดการความเสี่ยงของชุมชน คณะทำงานขับเคลื่อนสารสนเทศตำบลต้นแบบ สถานีตำรวจภูธรเขาหลัก ฝ่ายปกครองอำเภอตะกั่วป่า เทศบาลตำบลคึกคัก และกองทุนแม่ของแผ่นดิน ได้เล็งเห็นความสำคัญของปัญหายาเสพติดในพื้นที่ จึงได้มีโครงการในการรณรงค์ป้องกันปัญหายาเสพติด เพื่อให้การป้องกันปัญหายาเสพติดมีประสิทธิภาพ และขจัดสิ้นปัญหายาเสพติดในพื้นที่ ให้ประชาชนได้มีความเป็นอยู่ที่ดีต่อไป การแจ้งเตือนออนไลน์ สนับสนุนให้คนในชุมชนใช้ประโยชน์จากช่องทางออนไลน์ในการแจ้งเตือนภัย ติดตามและเฝ้าระวังในทุกประเภทภัย เช่น อุทกภัย แผ่นดินไหว สึนามิ เป็นต้น อีกทั้งการเตือนภัยจากโลกไซเบอร์ ที่มาในคราบของหน่วยงานทางราชการ หรือองค์กรต่างๆ โดยให้คนในชุมชนได้รับทราบ และส่งผลให้คนในชุมชนสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างปลอดภัย ด้านการพัฒนาอาชีพ การทำไข่เค็มใบเตยกะทิสด นำไปฝากขายในร้านอาหารของชุมชน และจำหน่ายเป็นของฝากให้แก่ผู้ที่มาเยี่ยมเยียนตำบล ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากหลายหน่วยงาน เช่น สำนักงานพัฒนาชุมชน สกร และเทศบาลตำบลคึกคัก การทำผ้ามัดย้อม สวมใส่สบายสไตล์ชาวเล สำหรับวางขายในจุดท่องเที่ยวของชุมชน โคกหนองนาบ้านสวนบางหมาก เป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงที่ประสบความสำเร็จ มีการเรียนรู้ที่เน้นการปฏิบัติจริง เป็นแหล่งเรียนรู้ของคนในชุมชนและนอกชุมชน การส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชน เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ มีการท่องเที่ยวที่หลากหลาย อาทิ การชมวิถีชีวิตประมงพื้นบ้าน นักท่องเที่ยวจะได้รับประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการทอดแหจับปลา จับโวยวาย ภายใต้คำแนะนำของชาวประมงในพื้นที่ ทำให้คนในชุมชนมีรายได้ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ได้มีการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ในช่องทางที่หลากหลาย ผ่านทางกลุ่มไลน์ เฟซบุ๊ก เพจ เว็บไซต์ และยูทูบ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ